สวัสดีครับ อยู่กับทีมงานอัศวินแมคโครนะครับ ก่อนนี้ก็ งานแปลงเดิมนะครับ กบฟักเลนนะครับ กับงาน กบล่องสวนนะครับ ที่บ้านแพ้วนะครับ ก็อยู่กับทีมงานเรานะครับ กบอัศวินนะครับ กบฟักเลนนะครับ เพราะว่าเลนเยอะมากนะครับ วันนี้ ก็นานๆทีจะถึงได้มาถ่ายนะครับ เพราะว่าพี่บอลมาขับนะครับ ปกติก็จะ อยู่ในรถนะครับฉายอยู่ในรถนะครับ นี่คือสเต็ปแล้วนะครับ กบเราต้องกดนะครับ เพื่อให้มันแน่นนะครับ นี้ดูร่องนะครับ ก็เหลืออีก3ร่องนะครับ กับ2ด้านคล้อมนะครับ ก็ที่ผมยืนอยู่นี่ด้วยนะครับ แล้วก็คล้อมฝั่งนู้นครับ ที่ตอนแรกที่ผมถ่ายคลิปแล้วก็เอาลงไปนะครับ คือ ไปปิดน้ำนะครับ ที่ถ่ายแล้วก็เดินแนวครับ ดูครับมะม่วงออกดอกเต็มนะครับ ตอนจะกบตอนยกสวนใหม่ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมว่าไอ้ร่องที่เรายืนหลังร่องนี่ก็เป็นร่องเก่านะครับ เพราะว่าดูจากสภาพแล้วนะครับ ดูจากการตักนะครับ เพราะว่า สังเกตนะครับว่าดินที่ตักหลังร่องนะครับ มันดำนะครับ แต่ว่ามันเป็นเลนนะครับเขากบไม่ได้ฟักเลนนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นตอนซอยกันดีกว่าว่าจะจมหรือเปล่า <laughs> เอ้ยว่าจะพังหรือเปล่านะครับ ดูครับพี่บอลก็ฟักเลนขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ มันเป็นดินเลนดำนะครับ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปใกล้ๆครับผม ตอนนี้พี่บอลตักเอาต้นไม้ออกอยู่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่ผมจะทำแบบรูปเล่น โอ้ ซูมเข้าซูมออก เดี๋ยวรอพี่บอลตักนะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นเลนจริงหรือเปล่านะครับ ที่ทำแบบนี้ก็เพื่อให้มันแน่นนะครับ นะครับ ดูพี่บอลตักขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ดูตอนเทนะ มันจะเป็นเลน มันจะเป็นดินดำเลยนะ เห็นไหมครับ สากดไปสมิธกุ้งกี่เลย โอเคครับ เดี๋ยวเราดูใหม่ แล้วก็ดินแข็งปูนะครับ มันจะได้ไม่จมนะครับ ตอนแรกผมว่าจะเอา60มาด้วยนะครับ แต่ว่างานจะเสร็จแล้วก็เลยไม่เอามาครับ จอดบ้านไม่ได้ทำอะไร เดี๋ยวว่าเดินยังจมครับเห็นไหมครับ ต้องถอยหลังแล้วก็ดินเกลี่ยลงครับ แล้วก็กดให้แน่นนะครับ เขี่ยทางเดินนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะครับ งานผมก็มีแค่นี้ครับซอยร่องดันบ่อนะครับ กบร่องสวนนะครับแล้วก็งานบ่อฝาดเลนนะครับ เป็นสัดส่วนมากนะครับงานขุดโคกหนองนาแปลงนั้นยังไม่เสร็จเลยครับ ช่วงฝนตกเราจะไม่ทำเราจะย้ายรถออก ย้ายรถไปจอดนะครับถ้าทำงานก็ได้เงินครับแต่ไม่ทำครับ ถ้ายิ่งทำมันยิ่งเละนะครับเพราะว่าดินแถวนี้ดูนะครับเห็นไหมครับถ้ามันพอมันเปียกมันจะเละเลยนะครับ แต่มันสวยนะเวลาแต่งมันจะเงาดีแต่รถเดินมากมันก็เละครับเราก็เลยไม่ทำ เรียบร้อย ไม้หักขายหุ้งขี่ครับจะแคะฟันครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ชมแบบยาวๆนะครับจะไม่พูดมากแล้วครับ ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะเอารถไถมาเดี๋ยวแทรกเตอร์มาปรับด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ต้องกราบ พระคุณกราบลากันก่อนนะครับสวัสดีครับ